คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงความหนาวเหน็บของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ในเช้ามืดของวันที่ 7 มกราคมปี 2026 ท่ามกลางคลื่นสูงเสียดฟ้า มีเรือบรรทุกน้ำมันลำยักษ์กำลังหนีตาย และใต้ผิวน้ำที่ลึกลงไป มีมัจจุราชนิวเคลียร์ของรัสเซียคอยคุ้มกันอยู่ นี่ไม่ใช่ฉากในหนัง Hunt for Red October แต่นี่คือเหตุการณ์จริงที่เพิ่งผ่านพ้นไป เหตุการณ์ที่โลกเกือบจะก้าวขาลงเหวสงครามโลกครั้งที่ 3 เมื่อสหรัฐอเมริกาตัดสินใจเลิกใช้กระดาษในการคว่ำบาตรแต่หันมาใช้ลูกปืนและหน่วยรบพิเศษเข้ายึดเรือกลางทะเล ชนวนเหตุทั้งหมดเริ่มต้นจากเรือลำเดียวที่ชื่อว่ามารีเนรา วันนี้ The Unknowns จะพาคุณไปเจาะลึก 4 ประเด็นเบื้องหลังวิกฤตการณ์ครั้งนี้ เมื่อกฎหมายทางทะเลถูกฉีกทิ้ง และระเบียบโลกใหม่ถูกเขียนขึ้นด้วยอำนาจการทำลายล้าง ยินดีต้อนรับสู่ การเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกา ระดับที่ถูกเปรียบเทียบว่าคล้ายกับช่วงสงครามเย็น เรื่องราวเริ่มต้นที่เรือมารีเนราหรือที่วงการขนส่งน้ำมันเถื่อนรู้จักในชื่อเดิมว่าเบลล่าวัน นี่คือเรือบรรทุกน้ำมันขนาดมหึมา ยาวกว่า 3 สนามฟุตบอล เรือลำนี้คือสมาชิกกิตติมศักดิ์ของ Shadow Fleet หรือกองเรือเงา ที่คอยขนน้ำมันเถื่อนให้อิหร่าน รัสเซียและเวเนซุเอลา ความแสบของมันคือการใช้เทคนิคที่เรียกว่า spoofing ครับ มันส่งสัญญาณหลอกดาวเทียมว่าจอดนิ่ง ๆ อยู่ที่อื่น แต่ตัวจริงแอบไปรับน้ำมัน 6 ล้านบาร์เรลที่เกาะคากของอิหร่าน และมีการเปลี่ยนชื่อมาแล้วถึง 5 ครั้งใน 5 ปี เพื่อหนีการตรวจสอบ จุดพีคอยู่ที่วันที่ 20 ธันวาคม 2025 หน่วยยามฝั่งสหรัฐเจอตัวมันที่แคริบเบียน แทนที่จะยอมจำนน กัปตันสั่งยูเทิร์นหักหัวเรือหนีมุ่งหน้าสู่แอตแลนติกเหนือทันที พร้อมส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือปลอมๆ ถึง 39 ครั้งเพื่อถ่วงเวลา และในคืนคริสต์มาสอีฟท่ามกลางพายุ รัสเซียเล่นแร่แปรธาตุมอบสัญชาติรัสเซียให้เรือลำนี้ด่วนจีทางโทรเลข ลูกเรือต้องเอาสีออกมาทาธงชาติรัสเซียบนตัวเรือแข่งกับพายุ หวังใช้ความเป็นเรือรัสเซียเป็นยันกันผี แต่สหรัฐงัดไม้ตายทางกฎหมายที่เรียกว่า Stateless Doctrine ออกมาครับ บอกว่าเปลี่ยนธงตอนโดนไล่ล่า ถือว่าไม่มีสัญชาติ และนั่นคือใบอนุญาตให้สหรัฐบุกยึดได้ทันที การยึดเรือสินค้าอาจดูธรรมดา แต่รอบนี้รัสเซียไม่ยอมง่ายครับ พวกเขาส่งกาซัน เรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นยาเซนเข้ามาคุ้มกัน เจ้านี่คือฝันร้ายของกองทัพเรือสหรัฐ เพราะมันเงียบกริบ และพกขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียง ยิงจมเรือบรรทุกเครื่องบินได้สบายๆ แต่สหรัฐตอบโต้ด้วยยุทธการล้อมกรอบ ขนเครื่องบิน C-17 ไปลงอังกฤษ ระดมหน่วยรบพิเศษ และได้กองทัพอังกฤษช่วยส่งเรือและเครื่องบินสอดแนมมาล็อกเป้าเรือดำน้ำรัสเซีย และในคืนวัน 7 มกราคม ท่ามกลางคลื่นสูงและลมกรรโชก หน่วย Navy SEALs ของสหรัฐทำในสิ่งที่โลกไม่คิดว่าจะกล้าทำ พวกเขาโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ MH-6 Little Bird โดยหน่วยบิน Night Stalkers ลงไปยึดเรือมาริเนรา โดยมีเครื่องบิน gunship AC-130J บินวนอยู่ข้างบน พร้อมจะถล่มทุกอย่าง ถ้าเรือดำน้ำรัสเซียโผล่หัวขึ้นมา นี่คือการเอาปืนจ่อหัวกันที่เสี่ยงนิวเคลียร์ลงที่สุดนับตั้งแต่จบสงครามเย็นครับ พอสิ้นเสียงปืน สงครามน้ำลายก็เริ่มทันทีครับ มอสโกเดือดดาล ประกาศว่านี่คือโจรสลัดยุคใหม่ อ้างกฎหมายทะเล UNCLOS ว่าสหรัฐไม่มีสิทธิ์ยึดเรือรัสเซียในน่านน้ำสากล แต่สหรัฐไม่สนครับ จับลูกเรือรัสเซียทั้งหมดดำเนินคดีในฐานะอาชญากร ไม่ใช่เชลยศึก ซึ่งนี่คือการตบหน้ารัสเซียฉาดใหญ่ ผลกระทบที่ตามมาคือสันติภาพยูเครนที่กำลังคุยคุยกันอยู่ วงแตกทันทีครับ รัสเซียมองว่าคุยไปก็ไร้ค่า ส่วนตลาดน้ำมันปั่นป่วนหนัก ค่าเช่าเรือบรรทุกน้ำมันพุ่งไปแตะ 137,000 ดอลลาร์ต่อวัน เพราะไม่มีใครกล้าขนน้ำมันให้รัสเซียหรือเวเนซุเอลาแล้ว กลัวโดนยึดกลางทาง สหรัฐทำสำเร็จในการสร้างความกลัวให้เกิดขึ้นในตลาดมืด เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของนโยบาย Donroe Doctrine หรือลัทธิมอนโรฉบับโดนัลด์ทรัมป์ต่อเนื่องจากการบุกจับมาดูโรเมื่อ 3 วันก่อน ใจความสำคัญคือ ซีกโลกใบนี้คือถิ่นข้า ใครอย่าแตะ สหรัฐกำลังประกาศว่าต่อไปนี้จะไม่คว่ำบาตรเฉยๆแล้ว แต่จะใช้ kinetic enforcement หรือการใช้กำลังเข้ายึดทำลาย โดยเฉพาะกองเรือเงาของรัสเซียและจีนจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป และที่แสบที่สุด สหรัฐประกาศจะเอาเรือมาริเนราและน้ำมันเวเนซุเอลาที่ยึดมาได้ไปขายทอดตลาด เอาเงินเข้ากระเป๋าเป็นทุนฟื้นฟู นี่คือโมเดลใหม่ คือใช้น้ำมันศัตรูมาเป็นทุนของตัวเอง คุณผู้ฟังครับ วิกฤตการณ์แอตแลนติกเหนือ 2026 บอกอะไรเรา มันบอกว่ายุคสมัยที่ธงชาติบนเสากระโดงเรือจะช่วยคุ้มครองคุณได้มันจบแล้วครับ เมื่อมหาอำนาจตัดสินใจว่าเป้าหมายสำคัญกว่ากติกา มหาสมุทรที่เคยเสรีก็กลายเป็นสนามรบ วันนี้สหรัฐพิสูจน์แล้วว่าพร้อมจะเมินเฉยต่อเรือดำน้ำนิวเคลียร์เพื่อรักษาอำนาจของตน และนั่นหมายความว่าเรือบรรทุกน้ำมันลำเดียวลำนี้ จะถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ว่า เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบหรือไม่ เรากำลังยืนอยู่บนปากเหวของสงครามโลกครั้งที่ 3 โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า นี่คือปริศนาที่เวลาเท่านั้นจะเป็นผู้เฉลย สำหรับวันนี้ The Unknowns ลาไปก่อน สวัสดีครับ